กล้วยเนี่ยในประเทศไทยนะครับเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอม กล้วยน้ำว้ากล้วยเล็บมือนางกล้วยโหมีแบบ เยอะมากๆนะครับเผลอๆจะเป็นร้อยชนิดนะครับ แต่วันนี้นะครับมีกล้วย อีกต้นหนึ่งนะครับที่ จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ส่วนใหญ่กล้วยเนี่ยที่ผมเก็บไว้เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่หนึ่งสวย สอง กินอร่อยนะครับเพราะว่าชอบกินนะครับกล้วยชนิดนี้ก็คือ เป็นกล้วยหอมนะครับ ก็คือชื่อว่าชื่อว่ากล้วยหอมคาเวนดิชนะฮะ นะครับหรือภาษาไทยก็เรียกว่ากล้วยหอมเขียวนั่นเองนะครับกล้วยหอมเขียวนะครับ เป็นกล้วยหอมที่ต่างประเทศเนี่ยให้นิยม ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องกล้วยด่างนะครับเป็นกล้วยคาเวนดิชธรรมดาสีเขียวหอมเขียวเนี่ยแหละครับ ได้รับ เป็นที่นิยมมากๆนะครับสำหรับต่างประเทศนะครับ เพราะว่า มันกินอร่อยปลูกง่ายดูแลไม่ยาก นะครับแล้วก็มีลำต้นแข็งแรง ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเหมือนกล้วยหอมพันธุ์อื่นๆนะครับ ปกติเนี่ยกล้วยหอมพันธุ์อื่นๆเนี่ยเมื่อถึงช่วงเวลาออกผลผลิตแล้วเนี่ยเขาต้องใช้ไม้ค้ำนะครับแต่คาเวนดิชเนี่ย ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ นะครับค่อนข้างแข็งแรงนะครับ คือเวลาเขาออกเครือมาเนี่ย ถ้าแบบต้นสวยๆเลยนะครับในช่วงแบบเทศกาลแบบเทศกาลนะฮะ ไหว้เจ้าตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย หนึ่งเครือเนี่ย ห้าหกร้อยบาทนะครับ <laughs> แพงไหมฮะ คือจะอันนี้พูดถึงเขียวนะครับพูดถึงต้นสีเขียวนะครับก็แพงอยู่แล้วนะครับ นะฮะก็ ผมก็จะมาแนะนำ นะครับ ต้นกล้วยต้นนี้แหละ ปลูกง่ายนะครับ รสชาติอร่อยนะครับในหนึ่งเครือเนี่ยจะให้ผลผลิตประมาณ หกถึงสิบสอง หวีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ในหนึ่งหวีเนี่ย จะมีประมาณสิบห้า ไม่เกินยี่สิบผล สิบห้าถึงยี่สิบ ผลนะครับ โหก็แสดงว่าเป็นกล้วยที่ ดกลูกดกนะครับลองคิดดูนะครับว่า ห้าร้อยบาท เครือละห้าร้อยบาท นะครับไม่ใช่หวีนะเครือเครือละห้าร้อยบาท ปลูกเล่นๆนะครับ สิบต้น คือแล้วกล้วยพวกนี้ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ เอาไว้กินก็ได้นะครับใบตองก็สวยเห็นไหมครับ สวยมากนะครับแต่อันนี้เนี่ย ลักษณะใบนะครับ มันจะแบบเป็นแบบกลมๆนะไอ้เจ้ากล้วยคาเวนดิชเนี่ยจะกลมนะครับลำต้นจะเป็นสีน้ำตาลแกมแกมแดงนะครับ นะฮะ ออกสีแดงแดงน้ำตาลน้ำตาลเลยล่ะนะครับ กล้วยหอมคาเวนดิชเนี่ยฮะ นะครับแล้วต้นนี้ก็คือเป็น ต้นที่ด่างนะครับ เฉพาะไม่ด่างเนี่ยลำต้นเขาก็สง่างามอยู่แล้วนะเอาตรงๆอ่ะเพราะว่าแบบต้นมันสูง พอมันออกลูกมาเนี่ยโหลูกมันใหญ่ แล้วก็มันยาว แบบ แล้วลูกแถมด่างอีกต่างหากนะครับโอ้โหทีนี้แหละครับไปกันใหญ่ <laughs> ลูกลูกด่างด้วยนะครับ นะฮะ ก็ เนี่ยเนี่ยไอ้ต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้ไม่ใช่คาเวนดิชแต่น่าจะเป็นแกลนแนนส์นะครับแกลนแนนเนี่ยก็คือกล้วยหอมเหมือนกันนะครับแต่ลักษณะของเขาก็คือจะ มันจะ ลำต้นไม่แดง นะฮะ นี่นี่ นี่เห็นเลย แต่ผมก็กำลังคุยกับน้องอยู่โลโก้นะครับน้องโลโก้เขาก็อยู่ อยู่ที่ลาวนะครับ นี่เซียนกล้วยผมก็จะปรึกษาเขาตลอดว่าเฮ้ยพี่ผมพี่ต้นนี้ไม่น่าใช่ แกลนแนนวะอาจจะเป็นกล้วยหอมทองอะไรสักอย่าง แต่ก็ต้องรอดูรอลุ้นลูกหมายถึงต้นนี้นะ เพราะว่าลูกเนี่ยลักษณะของลูกผลเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ลำต้นดูยากมากหมายถึงแกลนแนนนะฮะ นะครับแต่ส่วนคาเวนดิชก็ชัดเจนว่าใช่ นะครับนี่ ก็ชัดเจนคาเวนดิชก็คือเนี่ยแหละต้นนี้แหละคาเวนดิชนะครับ ชัดเจนนะครับ ก็สำหรับเรื่องราคานะครับอ่ามีคนถามผมว่าทำไมไม่บอกราคาด้วยก็คือราคามันผันผวนมากเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับ ไม้ด่างทุกวันนี้ณวันนี้นะครับ วันนี้อัดเทปอยู่ที่ อ่าเดือนเดี๋ยวนะเดือน เดือนกรกฎาแต่ยังไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่เอาเป็นว่ากรกฎาหกห้าละกัน เมื่อก่อนต้นนี้ อ่าปีที่แล้วนี่ อยู่ประมาณ หนึ่งแสนบาทนะครับ แกลนแนนส์คาเวนดิชนะครับ เทพนมพวกนี้เนี่ยหลักแสนหมดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคนมาปล่อยกันนะครับเพราะว่า ซื้อมาแพงครับ <laughs> นะฮะว่าให้ขาย ห้าพันอย่างเงี้ยครับ ก็เก็บไปดีกว่า นะครับ แต่เก็บไว้ก็เก็บไปเรื่อยๆครับก็ไม่เป็นไรครับ นะฮะ แต่ใครที่อยากจะรอของถูกแล้วยังแบบ คืออย่างอย่างยังไม่มีงบ แต่ไม่อยากได้สวยเอาไว้กินผลเนี่ย ถ้าเป็น เป็นไม่ใช่ไม้ด่างเนี่ย ก็ไม่แพงนะครับ หลักหลักผมว่าน่าจะหลักร้อยนะอืมหลักหลายแต่หลายร้อยนะฮะหมายถึงว่า คาเวนดิช อะไรพวกนี้นะฮะแกลนแนนเทพนมเนี่ยที่ไม่ด่างเนี่ยหลักร้อยนะครับ อ่ะก็ซื้อมาปลูกกินกันได้แต่ถ้าชอบความสวยงามด้วยก็ แล้วแต่ชอบนะครับ <laughs> ก็โอเค คลิปนี้ก็ เอา แกลนแนนคาเวนดิช มาให้ดูนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงลูกเป็นยังไง นะครับรสชาติหอมหวานอร่อยเหมือนกล้วยหอมทั่วไปนะครับกลิ่นหอมนะครับ อ่า ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบก็ลองไปหา ซื้อมาปลูกเอาไว้ทานกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องด่างนะ เอาเป็นแบบต้นสีเขียวก็สวยทรงสวยทรงมันเหมือนกันแหละนะครับอยู่ที่เราชอบอยู่ที่ตามงบ ไม่เดือดร้อนก็ซื้อได้นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ